ถ่ายแล้วมันก็เด้งออก เริ่มใหม่
นี่แหละเนาะ มันเป็นสีนี้เนาะ
เป็นสาเหตุมันอันนี้
เดี๋ยวเจ็บ
เมื่อวานนี้ก็
คืนกล้องเห็นบ่
คืนกล้อง กล้องมันรอดหาย ตาหวาน โอ้โห คืนเข้าไปกินยาซ่า สี่ คืนเข้าไปสี่เทื่อยาซ่านะ กินเข้าไปหาก็ยังเจ็บคอจนว่า เป็นพลาสติก
คือว่าแล้วยาซ่าก็เขามีแต่ให้ซ่าจนอันนี้ เพราะว่ามันนั้น มันละเฮาเลยไม่ซอยกลืน มันแห้งละเจ็บเนาะ
ยาสลบฮะ ผสมกับยาซ่า เขาเรียกให้เฮาคืน
มันก็บี้ เฮาคืนแล้วเฮาซอยกลืนกล้องเฮาก็ร้อง
คือเขาสั่งไปแล้วเฮาเฮ็ดตามเขา
เป็นคล้ายๆ ว่า เอ็ดให้เฮาอัน เอ็ดให้อัน หูเมอแน่ มีหูเมอแน่เนาะ
จนว่าตาก็เลิกมันจะเปิดจะได้ก็มากิน กินซ้ำนี่ละแล้วที่มันก็ฮอดไส้
มาเยี่ยมย่าอาชินะครับผม
มานี่เพิ่นทำก็อดข้าวอดน้ำมาไปสี่ห้ามื้อแล้วนะ
มาดูกันย่าอาชิ
โอ้ย
มันคือเป็นฝีนี่ไงนี่ มันคือเป็นฝี เป็นสองจุดนี่
ฝีเป็นสองจุด
นี่นี่
มันเลยเอ็ดให้กินก็เลยไม่ได้
มันได้เจ็บแล้วเนาะ
ใบที่เห็นจะเป็นใบตรวจนะครับ ส่องกล้องมานะครับ
อันนี้ภาพรวม อันนี้เขาแยกตุ่มสองอัน
แล้วเขาก็ไปฟังผล เขาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ
ตรวจขอนแก่นพุ่นน่ะวะเนาะ
เออ ถ้าเขาไปตรวจ ถ้าเขาก็ส่งไปตรวจ
คนธรรมดาแถวนี้
อุบล
อุบลเนาะ
อุบลมุกนะ
โอ้ สกลและจะไปขอนแก่น
แม่น สกลต้องไปขอนแก่น ถ้าเป็นมุกอุบล
กินข้าวได้อยู่แล้ววะเนาะ กินข้าวต้มได้อยู่บ่
ได้อยู่หน่อยนะ แต่ว่าเฮาไม่ได้กินข้าว กินนมก็กินนมสีขาว กินข้าวต้ม กินแต่อ่อนๆ แข็งๆ เขาไม่ให้กินเลยตัวนี้
แม่นแล้ว กินพอคล้ายๆ ว่ากินพอประทัง กิน
พอประทังพอได้กินยา
เออ พอกระเพาะเฮามีน้ำเหลง บัดละเป็นได้เป็นข้าวเดียวนึงเนาะ
เดี๋ยวหาคลิปได้ใช่
นั่นล่ะเรือถ่ายคลิปได้กระแตมาเอาคลิปแสนมาโล
ก็เลยย่าอาชีก็ได้คลิปแสนเด้อเขาเห็นอยู่
ยังห้าวแล้วคลิปแสนนะยัง คลิปแสนก็ลุกไม่ได้คือเก่า
เอาไปแชร์ให้ในชุมชน
กระแตว่าเอาคลิปนะ
ทุกช่องเลย
อืม
ที่เอ็ม ที่เอ็มมี
ย่าอาชีอ๋อ คุ้ม คุ้มไหม
อืม
คลิปได้คลิปแสนแล้วคลิปที่ย่าใฝ่ฝัน
คลิปแสนนะแต่ว่า
ตัวเองก็ตาย
FC ก็เป็นห่วงกันนะครับ
ไม่คุ้มแต่ว่ามันก็ดีที่ FC กดให้เนาะ
อืม ค่อยก็เข้าไปดูตลอด
เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ FC ขอบคุณเรานี่แหละที่ดูให้ถึงแสน
อ๋อก็ติดตามอาการเนาะเพราะว่าเขาห้ามเยี่ยมเดสอะ
อ่า
เขาห้ามเยี่ยมเราก็ติดตามจากคลิปของไอ้ย่าอาชีแล้วก็ของน้องแอน
อ่าแอนก็ทักทาย
ค่ะ
มาดึงผ้าม่านมาแล้วก็ถ่าย พอได้ลง
เขา เพิ่นเริ่มสลาดแล้วเนาะออมประมาณถ่ายคลิป
หมอมีก็ได้เลยค่ะ
มันอัน มันมีแมนว่าเพนเหลือดอกเตียงอื่นเขาเด้เนาะแล้วก็สถานที่หมอเขาทำงานเนาะ
อืม หมอทำงานแล้วแอนก็ดึงผ้าม่านมาอ้อม
ซิมเอา
อืม
ดึงผ้าม่านมาอ้อมอ้อมไว้แล้วก็ถ่ายพอได้ลง
อืม
แล้วก็ส่งมาเฮอเอ็มเฮอเอ็มร้านเฮอ
ต่อเฮ้อแล้วเนาะ ต่อเป็น8 นาทีต่อ
ต่อ แต่ตัวผู้เจ้าจะมีจะได้พอเหลือแล้วยันจะตายอย่างเดียวแล้ว
เนาะ
อืม
โอ้พอป้าจนขั้นได้ตัดอันชิ้นเนื้อไปตัวหนึ่งแสดงว่าหนักเติบได้โห
เออ เขาละเอาเขาหนีบเอามาสามถือเขาเทิงเขานะเข้าไปได้
อืม
หนีบแล้วก็โอเคแล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาก็ป้อนนะไปอีก็หนีบเอาแล้วก็โอเคก็ดึงออกมา
อืม
ป้อนนะไปอีสามถือเอาไป เขาก็ว่าเขาได้แล้ว เลือดมาแล้วเอาสองทอง เอาสองทองก็เอาเท่ามือเดียวนั่นละ ถ่ายมันก็เลือดก็ออกมือนั้นแล้วก็มันก็แล้วเรื่อง
อืมคล้ายๆเลือดที่เขาไปหนีบมาเอานั้นนะเนาะมันเป็นแผลต้องเลือดออกเท่านั้นเนาะ
อืม
เอออืม มันเอานำมันเลือดอันนั้นนะ มันเอามันคือเด็กเขาเป็นผีเรา
อืม
เขาเราว่าเจ็บเดี๋ยวมันมีเจ็บมันกินข้าวไม่ได้กินข้าวเหลือไม่ได้กินเข้าไปมันก็ฮะฮะฮะอย่างเดียว
คล้ายๆมันละต่อต้านอันเฮาไปฉีดยาเข็มสองนะค่อยก็
อืม
ไม่ได้เป็นเพนเลยแล้วก็ไปอัลตราซาวด์ไป ตรวจภายใน ก็คือไม่ได้เป็นเพนเลยนะนา
อืม
มันอาการเฮากำเริบเฮามันหลับไปมองจุดเลยเฮาอ่อนนะ
อืม
กล้องแฝด กล้องแฝด เหมือนกันแต่คนละสี
อ๋อ <laughs> คนละสีคนละสี
วันนี้ก็หน้าชื้นเลยอ่ะหน้าตาดีกว่าตอนไป
ใช่ รู้สึกว่าสีหน้าสีตาจะ
อ่า สดชื่น
สดชื่นขึ้นมา
ขึ้นเนาะ มีกำลังใจเยอะมีคนมาเยี่ยมเลยดิ
ดูจาก ดูจากตรงริมฝีปาก
อ่า ค่ะ
อ่าจะมีสีแดงเริ่มมีสีแดง
ค่ะ ใช่ไหมเริ่มมีสีเนาะมีสีสัน
ก็ดีขึ้นมาหน่อย
วันนั้นน่ะโอ้ยหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยเหลือง
ใช่
อืม
เขาก็ตกใจอยู่นะวันนั้นนะวันที่มาจากแอนนามาจากมุกแล้ว
ค่ะ
โอ้คงดึกแล้วแหละคงไม่ได้ไปเต่างอยหรอกไปหาหมอหรอก
ค่ะ มีคนไปเยี่ยมก็ไม่ได้เข้านะต่ายมีคนไปเยี่ยมอยู่อืมก็ไม่ได้เข้า
ใช่ ก็เลยถึงไม่ไปรอติดตามจากคลิปเพราะว่า
ค่ะ
รู้ว่าถ้าไปก็เพิ่มภาระให้ทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ไปก็ไม่ได้เยี่ยมอีก
ค่ะ ค่ะ
เราสู้เราเป็นกำลังใจให้ดูจากคลิปเป็นกำลังใจให้ยอดวิวขึ้น
เออ ดีนะ
ค่ะ
ดีนั่นแหละ
ดีแล้วแหละ
มันก็ไม่ได้
<laughs> ย่าบอกว่าดีแล้วเนาะจะได้มีรายได้เนาะย่าเนาะเพราะว่าคลิปไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะ
ใช่คลิปไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วก็เราก็ดูคลิปเป็นกำลังใจให้
อ่า ค่ะ มีคนมาดูเยอะ
2 อาทิตย์เนาะ2 อาทิตย์ออนไลน์
อืมเขาก็กินหลายก็ไม่ได้ได้เอง
อ๋อห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ
ก็เหรอ เห็น
เห็ดเห็ดออกเยอะมาก
ๆ
บ่า
แต่ว่ากินไม่ได้
อืม
ไม่ใช่แค่ตัวย่าหรอกตัวน้าต่ายก็กินมากไม่ได้เพราะมันอืดท้อง
อ๋อ เดี๋ยวมันอันนี้เนาะเป็น
ท้องอืด
แสลง
ใช่
อืม
มันอืดท้องนะกินหน่อไม้กินเห็ด
เอานิชากลับแล้ว
จากมือก็
นอนกับแอนไหม
ฟังผลนะอาทิตย์
2 อาทิตย์
นี่ กกอก
สองอาทิตย์2 อาทิตย์จะรู้ผลที่เขานี่ชิ้นเนื้อนี้ไปตรวจนะคะอีก2 อาทิตย์
อืม
เขาให้ไปฟังผล
ค่ะ
บางคนถ้า กินข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้ก็เขาให้ไปก่อนได้
อ๋อ
ไม่ให้รอถึงวันนัด
ถ้าย่ากินข้าวไม่ได้หรือว่า ไม่รับอาหารเลยก็ให้ไปก่อนเพราะว่าย่าจะเหนื่อยเกินไป
มา นักเรียน นักเรียนไปไหนแล้วนักเรียน
ย่าจะเหนื่อยเกินไป
แอนกกอก
แอนแอน
แอนกกอก แต่แอนกกอกวันนี้ต้องส่งคลิปอีกหนึ่งอัน รายงานอาการ
อาการแม่หรืออาการแอน
อาการทั้งคู่
โอ้แอนเริ่มมีอาการแล้วแอน
อาการทั้งคู่
เพราะว่าแข็งของเพราะว่ามันหนักก็แข็ง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะยาวหน่อยนะคะทุกคนถ้ายังไงก็ฝากดูคลิปย่าอาชินะ
มีเป็นโรคก็เป็น
นะ
คะ
มีเป็นโรคก็เป็นแล้ว
เออมีเป็นโรคก็เป็นนะเบาๆก็
หมดแล้ว นี่ นี่
แต่เมื่อวาน
หมดแล้ว
มันเป็นมากันว่าโอ้ถ้าเราไม่เป็นก็เลยเราก็เป็นแล้วเข้าเย็นนึงเนาะเออ
นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ของเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
อาบน้ำไหม
นี่ สำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้ไปเจอกันที่สภ.พร้อม ไปกับยายรองนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย